เอย yo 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 hello guys what's up dude โอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่าโจรสลัดแล้วก็เหล่าทหารเรือทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็คือว่าในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนทุกคนหาดาบดูแรนดอลกันนะฮะก็คือดาบของคาเวนดิสนั่นเองนะฮะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าในเกมเขาชื่อว่าอะไรผมก็ไม่ขออ่านแล้วกันครับ เพราะว่ายิ่งอ่านเหมือนยิ่งโง่นะฮะ <laughs> ก็เลยไม่อ่านแล้วกันนะ โอเค เรามาดูวิธีการเอาดีกว่านะฮะก็คือว่าให้เรานะครับมาที่ท่าเรือนะครับ ทุกคนเราต้องขึ้นท่าเรือที่มันมีจุด save อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับ เห็นไหมสังเกตที่จุด save ตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่าเรือตรงนี้แล้วก็วิ่งตามผมมาได้เลยนะครับ นี่วิ่งตามผมมาเลย ให้เราหันหลังให้ท่าเรือนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกมานะครับ นี่ มาตามผมเลยนะครับ ทุกคนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงมาเลย คือมันจะอยู่ที่เดียวกับ ที่ทำฮาคิสีลุ้งเลยนะครับ ทุกคนครับ ก็เข้ามาในห้องนี้นะครับ เราก็นี่นะครับ พอเราวิ่งมา เราก็จะเจอกับห้องนี้ก็เข้าไปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปเลย แล้วเราก็ทำการ shift lock ครับ แล้วก็ warp เข้ามาในห้องนี้ครับ กดโซเข้ามา นี่นะครับ พอเราโซเข้ามาแล้วมันก็จะเป็น เหมือนรากของต้นไม้นะครับ มันก็จะมีห้องอยู่ข้างล่างนะครับ ทุกคนครับ เราก็ไปที่ห้องนั้นเลยนะครับ นี่ไปเลย ไปเลยนะครับ ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ครับทุกคนครับ พอเรามาถึงตรงนี้มันก็จะมีแท่นเหยียบให้กับเรานะฮะ เห็นไหมมันจะมีแท่นเหยียบให้กับเรา ให้เราทำการ shift lock อีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเข้าไปข้างในนะครับ ทุกคนครับ ผมก็โซเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือว่ามันจะมีบอสอยู่ในนี้นะครับ คือบอสหาไม่ยากครับ ก็คือมันก็จะเกิดตามเวลาเหมือนบอสทั่วๆไปเลยครับ แต่ทีนี้คือ <laughs> มันตียากนะครับ มันเหมือนโดฟามิงโกเลย มันจะมีโหมดที่ 1 แล้วก็โหมดที่2นะครับ ก็แนะนำให้มาตีกับเพื่อนดีกว่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีหามันก็จะได้จากบอสในห้องนี้แหละครับ โอเค มาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ รีวิวนะครับทุกคนครับ ก็นี่เลยก็คือ skill แรกนะครับ skill Z นะครับ นี่ ครับทุกคน <laughs> ปาดไม่โดนนะฮะ โอเค มาดู normal kick กันก่อนดีกว่านะครับ Normal kick จะเป็นแบบนี้ครับทุกคน ฟันฟันฟันแล้วก็พุ่งนะฮะ แบบนี้เลย ประมาณแบบนี้เลยนะครับ ฟันฟันฟันแล้วก็พุ่งนะฮะ โอเค ต่อมานะครับก็คือ skill 1นะครับ นี่ครับทุกคน skill 1ก็พุ่งแล้วก็ทำ damage อย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ skill ที่2นะครับ skill X นี่พุ่งไปนะครับ แล้วก็ช็อตนะครับทุกคน จะติดช็อตนิดนึงนะครับเสี้ยววิเดียว ดู skill แรกกันใหม่นะครับ skill แรกครับ ฟันแล้วก็โอ้ทำ damage ตามหลังนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ พุ่งเหมือนกันปึ๊บเห็นไหมแต่ว่ามันจะติดช็อตนิดนึงนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับ รีวิวก็ประมาณนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ <laughs> โอเคครับทุกคน รีวิวดาบแล้วก็วิธีการทำดาบลูเดนดอลของคาวินดิสนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.